สี่ เมื่อลำแสงส่องผ่านวัตถุชนิดหนึ่งแล้วทำให้เกิดการรวมแสงได้วัตถุนี้คืออะไร ช้อยที่โจทย์ให้มาเป็น หนึ่ง คือเลนส์นูน สอง เลนส์เว้า สาม กระจกใส แล้วก็ สี่ กระจกเงาระนาบ หรือกระจกสองหน้านะครับ สิ่งที่น้องจะต้องทราบก็คือลักษณะหรือคุณสมบัติของวัตถุทั้ง สี่ ประเภทนะครับ จากในช้อยเราไปดูที่ตัวแรกครับ เลนส์นูนนะครับ หน้าตาจะหน้าตาประมาณนี้ เลนส์นูนถ้าน้องสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีส่วนที่โค้งนูนออกมา เลนส์นูนจะมีคุณสมบัติก็คือทำหน้าที่ในการรวมแสง แล้วแสงจะไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เราเรียกมันว่าจุดโฟกัส เลนส์นูนเมื่อมีความนูนมากนะครับ ระยะห่างระหว่างเลนส์นูนกับจุดโฟกัสมันจะทำไมครับ มันจะสั้นลงใช่ไหมครับ ยิ่งมีความนูนมากระยะโฟกัสก็จะยิ่งสั้นลงนะครับ แสดงว่าเราได้ข้อที่ถูกแล้วใช่ไหมครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ เราไปลองดูข้ออื่นบ้างครับ เลนส์เว้า เลนส์เว้าจะมีลักษณะแบบนี้ครับ จะมีความเว้าเข้าไปด้านในนะครับ คุณสมบัติของเลนส์เว้าคือการกระจายแสงนะครับ เราไปดูคลิปครับ เมื่อเลนส์มีความเว้ามาก ลำแสงก็จะยิ่งกระจายออกมากเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ต่อไปกระจกใส ลำแสงจะส่องผ่านกระจกใส ซึ่งไม่มีการกระจายแสงหรือรวมแสง แต่อาจจะมีการหักเหของลำแสงบ้าง เพราะมีการเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นตัวกลางต่างชนิดกัน สุดท้ายสี่คือกระจกเงาระนาบ อันนี้คุณสมบัติเรารู้ดีกันอยู่แล้วว่า ถ้าเราส่องไฟเข้าไปในกระจกเงา มันจะเกิดการสะท้อนกลับถูกไหมครับ ข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่งครับ เลนส์นูนเป็นเลนส์ที่ทำให้เกิดการรวมแสง ข้อนี้ตอบหนึ่งครับ